สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จากพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึงก็จะมาสรุปแนวทางนะะสรุปผลนะคะสรุปผลของวันที่สิบเนาะอ่าของหวยลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋า ดูพี่น้องจ๋าครั้งที่แล้วน้องหวึงให้ห้าไปเนาะห้าก็ไม่เข้าค่ะพี่น้องค่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มาเข้าเจ็ดศูนย์สี่กับแปดเจ็ดเนาะเราก็ไม่เข้าอ่าวันวันที่สิบก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าส่วนของวันที่หกก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สิบสามนะคะพี่น้องจ๋าหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวค่ะพี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียวนะคะ วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋า หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องตัวหนังสือน้องวึงอ่านออกบ่คะ อ่าสูตรเม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋า อ่า ไปกลับทุกครั้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปกลับด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวน้องหวึงเขียนเสร็จจะขีดให้ตัวที่ชอบเนาะ อ่า สูตรเม็ดเดียววันนี้น้องหวึงจะให้ หกนะคะพี่น้องจ๋า รูดที่หกค่ะ อ่าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ามาดูหกกันนะคะ สูตรเม็ดเดียวนี่ก็สองตัวบนล่างนะคะพี่น้องจ๋า อ่า บนล่างนะคะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าอ่ามาดูเนาะก็จะมีหกศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองรูดเลยนะคะพี่น้องจ๋า หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องขาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่าอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะเดี๋ยวน้องมึงเขียนเสร็จจะยกให้ดูนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูตัวที่ชอบกันนะคะพี่น้องจ๋า หกสอง หกแปดนะคะ แล้วก็หกเก้าค่ะพี่น้องจ๋า อ่า เดี๋ยวเรามาดูชุดสามตัวกันนะคะ อ่า ชุดสามตัวแล้วก็ลองให้สี่ตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าน้องหวึงเสียงเบาเสียงไม่ได้ยินก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ พูดคุยทักทายได้นะคะ อ่า อันนี้สามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้สี่ตัวนะคะ น้องหวึงก็จะให้ลองดูอีกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่า เลือกตัวที่ชอบก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่า สามตัวก็จะมี สี่หกหนึ่ง สี่หกสอง สามหกห้า สี่หกเก้าค่ะ อันนี้ชุดสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาดูชุดสี่ตัวนะคะ ห้าสี่หกหนึ่ง สี่สี่หกสอง ศูนย์สามหกห้านะคะ อ่า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เสร็จแล้วค่ะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ อ่า ก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ทำไปตามสูตร คำนวณไปตามสูตรนะคะ อ่า ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของสาวหวึงพารวย Channel ด้วยนะคะ อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ